ไอเทนมึงคิดว่ามันมันจะน่าเล่น สักกี่เปอร์เซ็นต์วะไหนลองทายไปสิน้อง ฮะ มันจะน่าเล่นสักกี่เปอร์เซ็นต์ ทายไปเด้ ดูเลย อ่ะ เฮีย รอไป เฮ้ยกูกำลังมองหาแอปที่ เอ เอฟ เค ไข่อยู่หรือเปล่า นี่เลยแอป ugphone เป็นแอป เอ เอฟ เค ที่กำลังมาใหม่สดๆร้อนๆ และมีระบบต่างๆ ไม่ว่าคุณจะ เอ เอฟ เค อะไรอย่างเช่นเกม All Star และ Anime Champion หรือจะเป็นแมป Anime Adventure ก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ เพียงแค่ทุกคนเข้าไปสมัครและใส่โค้ดส่วนลดฟรี แค่นี้ก็เรียบร้อย ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับผม แค่นี้คิดว่ามัน มันจะน่าดู ไหมเฮ้ยมันเริ่มไปแล้วนี่หว่า เราช้าไปนิดนึง เอาไหม สามสองหนึ่งปึ๊บ ดูกัน เฮ้ย โจโซ อืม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 เลือด สถานะเลือดไหลได้แน่ เอ็ด อุ้ย อะไรอ่ะวงกว้างเหรอ อุ้ย ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยวงกว้าง แล้วดูดูเหมือนว่าจะเป็นด่านด่านนารูโตะด้วย ว่า Battle Pass แน่ๆ อุ้ย โกฮัง โกฮังวะโกฮังปะ เออโกฮัง ว่าโกฮังโกฮังเป็น อะไรนะ เป็น Battle Pass แน่ๆนี่ไง โกฮัง อุ้ยอุ้ยอนิเมะอันนี้ โอ้ อืมอย่าให้พูดอืม โอ้โหมีแต่ตัวสถานะเลือดมาแล้วเนี่ยรู้ตัวไหม นายเทน สถานะเลือดมาเต็มเลยอ่ะ อ๋อ อุ้ยอันนี้อันนี้ร่างร่างขั้นสุดยอดเว้ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แม่งโคตรเท่อ่ะ กูว่าน่าจะเป็นตัว เอ่อสตาร์ดัส เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่ามัน มันมีตัวไหนอลังการมากกว่านี้ไหม อุ้ย อุ้ย กูต้องมีแล้วปะไอ้เหี้ย ฮะไอ้หนวดนี้ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ตัวเผาตัวเผา ตัวเผา อืมอันนี้ร่าง อีโว หรือเปล่า ร่าง dark เหรอ ไอ้แบ็ค <laughs> ไอ้แบ็ค อุ้ย
เกมติดว่า
เฮ้ย เชี่ยมีร่างแบ็คกับร่างร่างไฟเหรอ
บอก
อุ้ยโกโจนี่ไงมาละ ตัวเด็ดของเรา มา
เกมอะไรอ่ะ
โอ้ยยูจะกินใคร อืมอืมอืม เฮ้ย
โยโย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ร่างนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวย้อนเลย
ผม ผมว่าเป็น skill กด
เฮ้ยมีร่างตอน ภาคสองย้อนตอนย้อนอดีตของโกโจอะ แล้วก็ ภาคชิบูย่า อุ้ย อุ้ยอุ้ย
skill กด เปิดอาณาเขต
อันนี้ อุ้ย อันนี้ร่างล่าสุดเลย โอ้ โอ้ โอ้
รู้สึกมาขนาดนี้เลย
อุ้ย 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 อ๋อ อันนี้นี่
โย
อันนี้ถ้า ถ้าของ ไอ้ที่มันปล่อยอะไรไปขึ้นไปนะลืม อืม ที่ ที่จะเนี่ย เอาเป็นว่ามัน มันเป็นท่า ท่าที่โกโจใช้ตอนในมังงะนะ หมดยัง
เกมอะไร
หมดแล้ว
สตาร์
หมดแล้วเหรอ
เจ็ดดาว
หมดแล้วเหรอ
เอ้ย เชี่ย
หมดแล้ว
ตึก
อ่ะ เรามานั่ง นั่งดูกันใหม่หน่อย เอ่อ เอาหลักๆเลย ตัวที่อลังการอ่ะ มีโกโจ ตู้สตาร์ดัสแน่ๆ แน่ๆ แล้วก็ ไอตัวนี้ เป็นตัว Battle Pass ใหม่ เชื่อกู ทั้งหมด ทั้งหมดเลย ตัวเด่นๆคือโกโจ โกโจเป็นตู้สตาร์ดัส เนี่ย เห็นไหม อันนี้โกโจ ถ้าดูดูแล้วนะ โกโจ ร่างที่เราจะสุ่มมะ ร่างที่เราต้องสุ่มในตู้สตาร์ดัสมี ร่างนี้ ต้องสุ่มจากตู้สตาร์ดัส และร่างนี้เป็นร่าง
แล้วก็เอาไปทำ
อีโว ขั้นสอง แล้วก็ร่างเจ็ดดาว แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคิดว่าไงเทน มันน่าเล่นไหม กี่เปอร์เซ็นต์เอาดีเอาเอางี้ดีกว่ามึงอยาก
เออ
มันมันน่าเล่นกี่เปอร์เซ็นต์
ประเด็น
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えてあの日描いた。